ครับสวัสดีครับ FC ช่างซ่อมรถมืออาชีพทุกท่านนะครับมาตอบคำถามนะครับของพี่ๆน้องๆเราถามเข้ามานะครับในเรื่องของความร้อนนะครับปัญหาความร้อนขึ้นนะครับจากนั้นก็ไปเปลี่ยน วาล์วน้ำนะครับเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับแล้วก็เปลี่ยนประเก็นฝาสูบ สายฝาด้วยนะครับ4อย่างนะครับที่ ถามเข้ามานะครับ พอหลังจากทำเสร็จปุ๊บเนี่ย ขับไป ความร้อนก็ยัง ขึ้นนะครับนี่นะครับเป็นคำถามนะครับจาก FC นะครับที่ถามกันเข้ามานะครับซึ่ง จุดแรกเลยเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยเราต้องหานะครับเวลาเราจะเกิดปัญหาอะไรกับรถเราแล้วแต่เนี่ยเราต้องหาตัวการก่อนนะครับจุดแรกเลยนะครับสาเหตุตัวการเนี่ยคืออะไรนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ย ต้องหาให้เจอนะครับ แยกแยะนะครับรายละเอียด แล้วก็ตั้งคำถามนะครับตั้งข้อสงสัยนะครับ สมมุติว่า กรณีของน้องท่านนี้นะครับความร้อนขึ้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยสมมติว่าปั๊มน้ำนะครับแตกหรือปั๊มน้ำรั่วนะครับ ขับไปปุ๊บเนี่ยเครื่องน็อกเลยนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยเติมน้ำเข้าไปปุ๊บเนี่ย หม้อน้ำ พุ่งนะครับน้ำพุ่งขึ้นหม้อขึ้น คอหม้อน้ำ เราก็รู้แล้วนะครับว่าฝาสูบโก่งแน่ๆนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยไปรื้อนะครับไปรื้อฝาสูบปุ๊บเนี่ยในขณะที่เรารื้อปุ๊บเนี่ยเราต้อง จุดสำคัญเลยนะครับ สมมตินี่เครื่องยนต์นะครับนี่อันนี้เป็นภาพนะครับ ภาพของเสื้อสูบนะครับเราจะเห็นลูกสูบนะครับอยู่ในรูนะครับกระบอกสูบนะครับ สำหรับบางท่านที่ไม่รู้นะครับสำหรับบางท่านรู้ก็เลยไปเลยนะครับ ทีนี้ อันนี้คือเสื้อสูบนะครับ แล้วก็มีลูกสูบอยู่ในรูนะครับแต่ละลูก4ลูกนะครับ1 2 3 4ลูกนะครับ จากนั้นปุ๊บอันนี้ก็คือฝาสูบนะครับที่เปิดออกมานะครับฝาสูบที่เปิดออกมานะครับ พอเราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย นะครับจุดที่2นะครับก็คือ รื้อเพื่อจะหาสาเหตุนะครับว่าในขณะที่ ปั๊มน้ำรั่วปุ๊บเนี่ย ความร้อนขึ้นนะครับน้ำดันคอหม้อน้ำปุ๊บเนี่ย พอเรารื้อออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับฝาสูบนะครับ พิจารณานะครับ <coughs> พิจารณาที่ฝาสูบ นะครับฝาสูบโก่งไหมนะครับวัดเลยนะครับ วัดจากด้านนี้ไปด้านนี้นะครับฝาสูบโก่งไหมนะครับเอาเอ็นวัดปุ๊บเนี่ยเอา feeler gauge แหย่ไปปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยช่างนะครับตามอูต่างๆนะครับก็รู้ได้นะครับในเรื่องของ <coughs> ฝาสูบโก่งนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าฝาสูบโก่งก็เอาไปใส่นะครับใส่ฝาสูบนะครับแล้วก็อย่างที่รื้อไม่ได้นะครับวัดนะครับวัดเสื้อสูบด้วยนะครับวัดเสื้อสูบทรุดหรือเปล่านะครับวัดจากนี่มานี่นะครับหรือจากนี่มานี่ก็ได้วัดนะครับ feeler gauge แหย่ปุ๊บเนี่ย ต้องวัดเสื้อสูบด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเจ๊งเลยนะครับถ้าไม่วัดฝาสูบวัดฝาสูบอย่างเดียวเนี่ยโดยที่ไม่วัดเสื้อสูบเนี่ยปุ๊บเนี่ย เปิดเจ๊งเลยนะครับจากนั้นก็ดูนะครับดูในเรื่องของบริเวณเนี่ยบริเวณขอบๆนะครับว่าเป็นรอยไหมนะครับมีรอยไหม้ไหมมีรอยแหวนหักไหมมีรอยต่างๆนานาที่เกิดขึ้นส่วนมากเวลาเครื่องร้อนปุ๊บเนี่ย ภายในกระบอกสูบปุ๊บเนี่ยมันจะมีรอยละลายนะครับของแหวนด้วยนะครับ โชคดีถ้าไม่มีก็แล้วไปนะครับแต่ถ้ามีปุ๊บเนี่ยก็จะมีรอยละลายติดของแหวนนะครับ ถ้ามีรอยละลายติดปุ๊บเนี่ยก็ต้องรื้อนะครับรื้อปอกรื้อลูกรื้อยกมาอีกนะครับยกชุดเนี่ยทั้งชุดเนี่ยขึ้นมาจากรถอีกนะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับตามงบประมาณนะครับมากน้อยขนาดไหนนะครับ พอหลังจากที่เรา ทำความสะอาดนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆแล้วเนี่ยจะเป็น คราบนี้นะครับนี่ผมเอาภาพมาจาก พี่ๆน้องๆใน เฟซนะครับ เห็นเสื้อสูบนะครับสวยนะครับอันนี้ก็ทำความสะอาดนะครับ ลูกนะครับลูกสูบนะครับ1 2 3 4นะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาวัดหน้านะครับวัดหน้า เสื้อสูบนะครับว่าสุดไหมนะครับวัดจากนี่ไปนู่นนะครับวัดนะครับหรือไม่ก็จากนี่ไปนี่ก็ได้นะครับวัด อันนี้น่าจะนิ่งนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าเขาจะวัดแล้วนะครับเสื้อสูบลักษณะนี้นะครับพร้อมที่จะประกอบกับนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเรามาดูฝาสูบนะครับนี่เนี่ยฝาสูบนะครับฝาสูบนะครับปาดนะครับ ปาดฝาสูบมาเรียบร้อยนะครับ แสดงว่าฝาสูบคันนี้มันแอนนะครับฝาสูบโกงนะครับ ปาดมาที่โรงกลึงนะครับก็อยู่ประมาณสัก800 1,000นะครับ600 600 800 1,000นะแต่นะครับผมราคาทุกวันนี้ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับปาดมาเรียบร้อยดูหน้านะครับจะใสนะครับสวยนะครับ ปาดเรียบเลยนะครับ จากนั้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะ บ่งบอกนะครับถึงความสำคัญในการประกอบก็คือน็อตฝาสูบนะครับ ซึ่งน็อตฝาสูบเนี่ยมีประมาณ10กว่าตัวนะครับ ดูเกลียวน็อตนะครับเกลียวน็อตอย่าให้เกลียวน็อตมันยืดนะครับ อย่าให้เกลียวน็อตมันเสียนะครับอย่าให้เกลียวน็อตมันล้มนะครับดูเกลียวน็อตประมาณ10กว่าตัวน็อตเกลียวน็อตฝาสูบนะครับหลายท่านรู้นะครับเกลียวน็อตฝาสูบนะครับ ถ้าไม่ยืด ไม่ล้มเกลียวไม่ล้มนะครับแล้วก็ หัวน็อตนะครับไม่เสียหายนะครับ อัดเข้าไปนะครับอัดเกลียวน็อตนะครับอัดเกลียวน็อตนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับภาพนี้นะครับ นี่นะครับในขณะที่ช่างเขากำลังจะอัดเกลียวน็อตนะครับนี่ประแจปอนนะครับยาวๆนะครับ นี่คือการอัดเกลียวน็อตฝาสูบนะครับอัดน็อตฝาสูบนะครับ อัดให้ได้มาตรฐานคู่มือของช่างนะครับ ถ้าเป็นช่างที่มีความชำนาญเขาจะรู้นะครับอัด3รอบ4รอบเขาจะรู้นะครับว่าจังหวะอัดกี่ปอนด์กี่ฟุตปอนด์นะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้ว่าหมุนไป กี่องศานะครับ45องศา2รอบนะครับจะเป็นลักษณะนั้นนะครับจะเป็นลักษณะนั้นนะครับในวิธีของการขัดน็อตฝาสูบนะครับก็จะมีตำรานะครับมีคู่มือที่จะบอก ในเรื่องของการอัดนะครับ แล้วก็ประเก็นฝาสูบนะครับใช้ประเก็นฝาสูบอย่างดีหน่อยนะครับถ้าไม่แท้ก็อย่างดีหน่อยนะครับ จากนั้นปุ๊บเนี่ย ประมาณ 90% เนี่ย ก็จะได้ เครื่องยนต์ ที่พร้อมใช้งานกลับมานะครับนี่ในขั้นตอนตรงนี้เองนะครับ3-4ตัวที่ผมบอกเนี่ยนะครับ1ก็คือเช็คหน้าเสื้อสูบนะครับอย่าให้ยุบนะครับ2ก็คือปาดนะครับปาดหน้า ของฝาสูบนะครับให้สวยๆนะครับให้ดีๆเลยนะครับสวยๆดีๆนะครับ3ก็คือประเก็นฝาสูบนะครับของแท้ของดีหน่อยนะครับประเก็นฝาสูบแผ่นประเก็นฝาสูบนะครับแล้วก็4ก็คือน็อตฝาสูบนะครับเช็คเกลียว10 ฝา10ตัวนะครับให้เกลียวเจ๋วๆเลย เกลียวนิ่งๆนะครับอย่าให้ยืดนะครับจากนั้นก็ขันปอนนะครับขันฟุตปอนอย่างนี้นะครับ ขันได้ตามมาตรฐานของ วิชาชีพช่าง <laughs> นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ฟุตปอนนะครับ เขาจะมีนะครับมีบอกนะครับว่าขันกี่ปอนด์นะครับ แรงขันขนาดไหนนะครับกี่รอบนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยกระบวก ไปกี่องศานะครับเขาจะมีบอกหมดนะครับในวิธีของคู่มือนะครับซึ่งไม่ยากนะครับศึกษาหาความรู้ได้นะครับใน โลกของโซเชียลนะครับ ทำสีตัวนี้ได้เนี่ย โอกาสรอดสูงนะครับประมาณ 90% นะครับแล้วก็ไปดูรังผึ้งหม้อน้ำหน่อยนะครับดูพัดลมไฟฟ้าหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของท่อน้ำร่างท่อน้ำบนหน่อยมันบวมไหมมันแตกไหมมันปีไหมนะครับหรือถ้าตัวแรกตัวการเนี่ยคือปั๊มน้ำรั่วเนี่ยเราเปลี่ยนปั๊มน้ำปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องดูรายละเอียดตัวอื่นด้วยนะครับแป๊บน้ำเป็นยังไงแป๊บเหล็กหลังเครื่องเป็นยังไงท่อน้ำเป็นยังไงรังผึ้งหม้อน้ำเป็นยังไงนะครับวาล์วน้ำเป็นยังไงนะครับแล้วก็ พัดลมระบายความร้อนเป็นยังไงนะครับเท่านี้เองนะครับโอกาสรอดสูงนะครับ 90% ขึ้นนะครับถ้า คือปกติแล้วเนี่ย ปัญหาของความร้อนขึ้นที่เราแก้ไม่หายคือตรงนี้แหละนะครับ ผมใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับในการเป็นช่างใหม่ๆนะครับนี่32ปีแห่งวิถีของการเรียนรู้และเป็นช่างซ่อมรถนะครับวันนี้ นำความรู้ดีๆมาบอกพวกเรานะครับ ตรงนี้เองนะครับที่ผมบอกนะครับ4จุดนะครับจุดของเสื้อสูบ1จุดของฝาสูบ1จุดของประเก็นฝาสูบ1จุดของน็อตฝาสูบ1แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นอย่างที่5คือตัวขันนะครับประแจปอนนะครับขันให้ได้ฟุตปอนนะครับขันให้ได้แรงขันของเขาเนี่ยครับ5ตัวนะครับ ที่บอกมานี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าคุณทำตรงนี้ได้เป๊ะปุ๊บเนี่ยโอกาสสตาร์ทเครื่องออกมาชึ่งชึ่งชึ่งเนี่ย นะครับแล้วก็น้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่เดือดนะครับน้ำไม่หายนะครับสูง 90% ขึ้น นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็มาดูปัจจัยตัวอื่นในเรื่องของบ่อน้ำ รังผึ้งบ่อน้ำเป็นยังไงนะครับวาล์วน้ำเป็นยังไงท่อน้ำเป็นยังไงนะครับมีจุดไหนรั่วแป๊บเหล็กแป๊บน้ำที่รอบเครื่องเป็นยังไงนะครับมีอะไรที่มันรั่วมันซึมไหมอะไรต่างๆนานามุมรายละเอียดต่างๆนานาก็ว่าไปนะครับตามวิถีของรายละเอียดตรงนั้นนะครับแต่จุดสำคัญก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ 4-5 อย่าง 4-5 จุดนะครับนี่นะครับเป็นการเล่าจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับเพื่อที่จะ เป็นแนวทางนะครับในการ แก้ไขปัญหารถยนต์นะครับ จุดนี้เลยนะครับเวลาคุณมีปัญหาเรื่องความร้อนเนี่ย ที่คุณจะดูเนี่ยจุดอย่างที่ผมบอกนี่แหละ นะครับถ้าเสื้อมันยุบปุ๊บเนี่ยคุณไปปาดเสื้อปุ๊บคุณต้องเอาลูกสูบ4ลูกไปด้วย1 2 3 4ด้วยไปปาดหัวนะครับตามนะครับ ต้องเอาไปด้วยนะครับถึงถ้าแหวนแบบไม่สึกนะครับแหวนไม่ละลายติดปุ๊บเนี่ยแต่ใช้แหวนเก่าก็ได้นะครับแต่ต้องปาด หัวตามนะครับถ้าเราปาดเสื้อนะครับปาดเสื้อสูบหมายถึงว่าต้องยกเสื้อตรงออกตรงนี้ออกมาด้วยนะครับ ยกเสื้อตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ เสื้อสูบทั้งลูกเลยนะครับต้องยกขึ้นมาเลยนะครับต้องเอาไปปาดที่โรงกลึงนะครับ ตรงนี้หนึ่งนะครับที่ผมบอกนะครับจุดที่2ก็คือตรงนี้นะครับบริเวณฝาสูบนะครับ ปาดให้สวยๆนะครับฝาสูบนะครับนี่นะครับปาดหน้า ฝาสูบนะครับสวยๆเลยนะครับตรงนี้อีกหนึ่งก็คือเป็น2นะครับจากนั้นก็มีประเก็นฝาสูบ3นะครับแล้วก็น็อตฝาสูบ4นะครับ อีกตัวนึงก็คือการขันนะครับค่าแรงขันที่ได้ฟุตบอลของมันนะครับ ตัวนี้นะครับ5ตัวนะครับ5จุดนะครับ จากนั้นปุ๊บเนี่ยโอกาสรอดสูงนะครับ ใช้ไปเลย 3-4 ปีก็ใช้ได้นะครับถ้าเอาตัวนี้ ให้ดีนะครับ5ตัว 4-5 ตัวที่ผมพูดมาเนี่ยเอาให้แจ๋วเลยนะครับ จากนั้นปุ๊บเนี่ยคุณก็ไปดูหม้อน้ำเอาดูท่อน้ำเอาดูวาล์วน้ำเอานะครับ โอกาสรอดสูง 90% ขึ้นนะครับจะไม่มีปัญหาตามมาทีหลัง นะครับที่เกิดปัญหาตามมาทีหลังก็เพราะตรงนี้แหละนะครับ ต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่เราพลาดนะครับ5ตัวที่ผมบอกมานะครับไม่พลาดที่เสื้อสูบยุบนะครับเพราะบางคนเนี่ยใส่ฝามานะครับเปลี่ยนเป็นแกนฝาสูบมาน็อตสวยเลยแต่เสื้อสูบไม่ได้เช็ค เสื้อสูบมันยุบตัวคุณไม่ได้เช็คนะครับคุณไม่ได้เอาเสื้อสูบไปปาดคุณไม่ได้เอาหัวลูกสูบไปปาดนะครับ ปัญหาเกิดอีกนะครับคุณวิ่งไปประมาณเดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง2 เดือนนี้ปุ๊บน้ำหายน้ำดันอีกนะครับคุณก็ต้องมาลื้ออีกทีหนึ่งลื้ออีกทีปุ๊บน็อตฝาสูบมีโอกาสยืดนะครับเพอคุณไปปาดเสื้อสูบปุ๊บเนี่ยปาดลูกสูบปุ๊บเนี่ย พอหลังจากนั้นคุณประกอบเข้าไปโดยที่มันไม่รู้น็อตฝาสูบปุ๊บยืดอีกนะครับมีปัญหาอีกนะครับคุณก็ต้องลื้ออีกนะครับลื้อกันตลอดทั้งปีทั้งชาติเจ๊งนะครับก็คือแก้ปัญหาไม่ถูกจุดนะครับ จากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ5ตัวที่ผมบอกนะครับเสื้อสูบดูให้ดีนะครับอย่าให้มันทรุดอย่าให้มันยุบนะครับฝาสูบดูให้ดีอย่าให้โก่งนะครับถ้าโก่งก็ไปปาดนะครับถ้าเสื้อสูบยุบก็ไปปาดนะครับปาดเสื้อปาดหัว ฝาสูบนะครับก็ปาดนะครับปาดฝาสูบนะครับจากนั้นปุ๊บน็อตฝาสูบนะครับ ถ้ามันยืดปุ๊บก็ทิ้งนะครับไปเอาของใหม่ใส่นะครับตัวหนึ่งประมาณ200หรือ เป็นของเชียงกงก็ได้นะครับเอามาใส่นะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ย เช็คให้ดี10 กว่าตัวนะครับจากนั้นปุ๊บก็ประเก็นฝาสูบนะครับใช้ประเก็นแท้เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ขอให้ประเก็นแท้นะครับ หรือถ้าไม่อยากแท้เนี่ยราคาอาจจะมีงบ จำกัดหน่อยปุ๊บก็ใช้ประเก็นอย่างดีๆหน่อยนะครับ ประเก็นฝาสูบแล้วก็ตัวหนึ่งก็คือการขันนะครับการขันเนี่ยสำคัญนะครับ การขันถ้าไม่ได้ฟุตบอลเนี่ยไม่ได้องศามันปุ๊บเนี่ยเวลาคุณใช้ไปปุ๊บเนี่ยประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์ปุ๊บเนี่ยน้ำจะเริ่มดันนะครับ น้ำมันจะเริ่มดันมันจะมีฟองผุดๆขึ้นมาที่ขอบหม้อน้ำ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ5ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าคุณทำ5ตัวนี้ได้ปุ๊บเนี่ยโอกาสรอดสูง 90% ผมยืนยัน ผมยืนยันนะครับจากประสบการณ์32 ปีแห่งวิถีของวงการรถยนต์นะครับ เจ็บตัวมาก็เยอะนะครับเจ็บปวดมาก็ไม่ใช่น้อยนะครับ แก้ปัญหามาจนประเภทรื้อแล้วจนหมดจนล้านะครับสุดท้ายแล้วบางทีไปเจอตัวการนะครับนิดเดียวนะครับ นี่แหละครับประสบการณ์ล้วนๆนะครับคุณฟังช่องนี้คุณจะได้ความรู้นะครับผมสอนคุณนะครับแล้วคุณก็ไป หาภาพนะครับถ้าภาพไปมีปุ๊บเนี่ยคุณก็ไปหาภาพในโซเชียลช่องอื่นๆได้นะครับคุณก็ไปหาภาพเอาฝาสูบเป็นยังไงเสื้อสูบเป็นยังไงนะครับเสื้อสูบเป็นยังไงนะครับในเรื่องของวาล์วน้ำเป็นยังไงท่อน้ำเป็นยังไงคุณก็ไปหาภาพมาได้นะครับแต่เนี่ยคือตัว ประเด็นนะครับที่สำคัญเนี่ยที่ผมบอกคุณนะครับ5ตัวนะครับ5จุดที่สำคัญเลยนะครับจากนั้นพวกคุณก็ไปดูพวกหม้อน้ำรังผึ้งเป็นยังไงท่อน้ำเป็นยังไงปั๊มหม้อน้ำเป็นยังไงคุณก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับตาน้ำ หรือออกมาพวกดูตาน้ำด้วยตาน้ำข้างเสื้อนะครับไปดูเอานะครับตาน้ำข้างเสื้อเป็นยังไงไปดูเอานะครับตาก็รวมกลมนะครับอยู่ข้างเสื้อมีประมาณสัก 3-4 จุดนะครับไปดูเอานะครับตาน้ำมันก็ชอบรั่วเหมือนกันบางทีหาจุดรั่วมาเจอไปสุดท้ายไปรั่วตาน้ำไปเจอตาน้ำข้างสูบนะครับไปดูเอาเป็นยังไงลูกกลมๆนะครับกลมๆตัวไม่เท่าไหร่ละนะครับกลมๆลักษณะเนี้ยเป็นกลมๆนะครับกลมๆใหญ่กว่านี้นะครับ ไปดูเอานะครับนี่นะครับเป็นการบอกเล่าประสบการณ์นะครับจากคำถามของ FC นะครับ สอนบอกแนะนำนะครับให้พวกเราเนี่ยรู้ว่าทำไมอยู่ไปซ่อมแล้วมันถึงเป็นอย่างนี้ไปซ่อมแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปซ่อมแล้วทำไมไม่จบช่างทำไมอยู่ไปซ่อมแล้วปัญหายังเกิดอีกไปซ่อมแล้วน้ำยังหายอีกไปซ่อมแล้วเนี่ยน้ำยังเดือดอีกนะครับวิ่งไปร้อนอีกนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับลักษณะนั้นนะครับถ้าปาดฝาเยอะปุ๊บเนี่ยความร้อนมันจะขึ้นจากขยับเข็มนิดนึงนะครับจากนั้นปุ๊บเราก็ไปแก้ที่หม้อน้ำนะครับใช้ ตัวหลอดน้ำเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเราแก้ที่ฝาสูบไปแล้วแก้ที่เสื้อสูบไปแล้วแก้ที่ในต่างๆนะปุ๊บเนี่ยเราแก้ที่หม้อน้ำนะครับทำหม้อน้ำไปหาสมมติช่องหม้อน้ำเนี่ยเรามีอยู่2แถวนะครับเราก็ไปเติมช่องหม้อน้ำ3แถวนะครับให้มาขยายปุ๊บเนี่ยเพื่อการระบายความร้อนนะครับเราก็ จะได้ประหยัดนะครับในการแก้ปัญหานะครับหรือไม่อย่างนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนฝาสูบทั้งลูกนะครับประมาณ10,000 บาท นะครับแทนที่จะเปลี่ยนหม้อน้ำอยู่ประมาณสัก 2,000 นะครับจะเป็นลักษณะนั้นในนี้นะครับเป็นวิธีของการ แก้ปัญหานะครับในเรื่องของรถยนต์นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณคำถามนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็แนะนำให้กำลังใจกันนะครับสอนให้คิดนะครับแล้วก็พิจารณาตั้งข้อสงสัยนะครับ ตั้งคำถามบ่อยๆนะครับจินตนาการนะครับเพื่อที่จะ ค้นพบตัวปัญหาว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากอะไรจากนั้นพวกเราก็ไล่แก้ปัญหาตามวิถีของเรานะครับขอบคุณครับ